เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ
คนมีปัญญาพึงทำที่พึ่งดุจเกาะที่น้ำท่วมไม่ถึง ด้วยความขยัน ด้วยความไม่ประมาท ด้วยการสำรวม และด้วยการฝึกฝน
มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังมาพบกับท่านผู้ชมกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับพระมหาวิเชียรปริชาโนนะคะท่านอาจารย์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคณะมนุษยศาสตร์แล้วท่านก็อยู่ที่วัดที่ชื่อวัดบ้านสร้าง ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เราไปพบกับท่านกันเลยนะคะ
อย่าแพ้
นมัสการค่ะท่านคะ
เจริญพร
ชีวิต
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดิฉันคิดว่าพระสงฆ์ต้องทำงานหนักนะคะ แต่ว่า เท่าที่ได้ยินข่าวมานะคะว่า บางวัดเนี่ยก็มีความลำบากเพราะว่ามีพระในวัดติดโควิดทำให้ไปบิณฑบาตกันไม่ได้ก็อาจจะทำให้เกิดความขาดแคลนบ้างแต่พระก็ออกมาประชาสัมพันธ์ไม่ได้ก็คิดว่าคงต้องบอกญาติโยมนะคะสังเกตพระใกล้ๆบ้านท่านด้วยว่าควรจะนำภัตตาหารไปถวายข้างในวัดหรือเปล่า สำหรับภาพรวมของพระภิกษุสงฆ์บทบาทหน้าที่นะคะดิฉันว่าถ้าประชาชนได้มีโอกาสได้รับรู้ก็ดีเหมือนกันนะคะเขาจะได้มีกำลังใจในการที่จะทำบุญกับพระสงฆ์ค่ะ
เจริญพรบทบาทของหน้าที่ของพระสงฆ์หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยก็คือเราเห็นพระพุทธเจ้าไม่เจอแล้วนอกจากที่จะทำใจบริสุทธิ์จึงจะพบพระพุทธใจสะอาดถึงพระพุทธใจบริสุทธิ์ถึงพระธรรมใจงดงามถึงพระสงฆ์ใจไม่หลงถึงพระนิพพานพระธรรมเองก็เป็นเหมือนแอบสแตรก ก็คือเป็นสภาวะธรรมะก็คือไม่ได้เห็นโดยด้วยสายตาแต่เห็นด้วยปัญญาถ้ามากกว่า เพราะนั้นตัวพระสงฆ์ก็เป็นตัวแทนของพระรัตนตรัยที่เรายังเข้าไปใกล้ได้เข้าไปปรึกษาได้เข้าไปเป็นที่ปรึกษาในกิจน้อยใหญ่ได้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมประชุมชนเป็นที่ปรึกษาในกิจน้อยใหญ่พระสงฆ์รุ่นใหม่เนี่ยท่านเรียกว่ามีบทบาทอยู่หลายส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเสกคนให้เป็นพระ สองแจกธรรมะแทนเครื่องราง สามสะสางความเห็นผิด สี่รักษาจิตของตนให้ขาวรอบ ห้าปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย หกเข็นภายในวัฏสงสาร ข้อที่เจ็ดร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ข้อที่แปดรักษาวัฒนธรรมรักษาพระธรรมวินัยไว้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ เท่ากับว่าพระสงฆ์เนี่ยทำหน้าที่สำคัญมากเป็นตัวแทนทั้งสามแก้วเลยทั้งสามรัตนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์งั้นนิมนต์ท่านต่อเลยค่ะนอกนั้นบทบาทหน้าที่ของพระสงฆ์ถ้าจะขยายความ
จะ แจกธรรมะแทนเครื่องรางหมายความว่าแขวนของขลังไว้ที่คอพอคุ้มได้แขวนของขลังไว้ที่ใจยิ่งได้ผม ได้ผลมุ่งมุ่งอมลมบ่มธรรมประจำตนเป็นมงคลอันวิเศษพ้นเพศภัย ดังนั้นก็คือพยายามแจกธรรมะแทนเครื่องรางเครื่องรางเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ลึกลับอยู่มันเป็น ส่วนที่เป็น secret นะก็คือความลับแต่ว่าธรรมะเนี่ยไม่ใช่ความลับเป็นสิ่งที่ต้องเปิดเผยยิ่งเปิดเท่าไหร่ยิ่งได้ผลประโยชน์เท่านั้นก็เรียกว่าเปิดดีปิดไม่ดีมีสามอย่างก็คือพระอาทิตย์พระจันทร์แล้วก็พระธรรมอันนี้เปิดดีปิดแล้วไม่ดีต้องรีบเปิดเผยไอ้ที่ปิดไม่ดีเปิดที่ว่าเปิดไม่ดีปิดดีก็มีสามก็คือเรื่องหนึ่งอกุศลธรรม ก็คือคนจะจำเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเหมือนยิ่งทำชั่วคนอื่นทำอะไรไม่ได้สุดท้ายคนก็จะทำชั่วตามเพราะว่ากฎหมายหรืออะไรทำไม่ได้เรียกว่าเป็นอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่สองก็คือมนต์พราหมณ์ ก็คือพวกของที่เขาท่องบนของฮินดูของอะไรต่างๆก็พอเปิดแล้วไม่มีอะไรฮะเป็นเรื่องปกติธรรมดาเรียกว่าพอแต่ว่าไล่ไปมันดูเป็นเหมือนมนต์ดำเหมือนเข้มขังเข้มแข็งนะแล้วก็ผู้หญิง ยิ่งเปิดเท่าไหร่ยิ่งคุณค่ามันลดลงอันนี้แปลว่าต้องยิ่งปิดเท่าไหร่ดูละเมียดละไมดูถนอมเนื้อถนอมตัวสงวนอะไรต่างๆท่าทีมันจะยิ่งมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเจริญพรนี่ก็คือหลักธรรมในพระพุทธศาสนา
ค่ะคือเป็นเรื่องของเปิดเปิดปิดปิดนะคะต้องเปิดให้ถูกต้องแต่ของที่ไม่ควรเปิดอย่าไปเปิดพระธรรมจึงต้องเผยแผ่ให้รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือหน้าที่ที่สำคัญของพระสงฆ์หน้าที่หนึ่งหน้าที่อื่นๆล่ะคะท่านคะ
หน้าที่ของความเป็นสัปเหร่อก็ได้ได้ได้หลายบทบาทตอนนี้เห็นข่าวแล้วโอ้โหต้องใส่ชุด พี พี อี พี พี ดี เนี่ยนะ Personal Protective Equipment เนี่ยหรือ Personal Protective Device พี พี ดี เมื่อก่อนเรียกอย่างนั้นก็ความหมายเดียวกันก็คือต้องปกป้องนะเพราะว่าจะช่วยคนอื่นแต่ว่าถ้าเราไม่ปลอดภัย สุดท้ายเราเนี่ยเป็นคนที่คนอื่นจะต้องช่วยจะช่วยคนอื่นแสดงว่าเราต้องรู้รอบแล้วก็รอบคอบแล้วก็ทำให้ปลอดภัยด้วยฉะนั้นพระสงฆ์ก็ต้องใส่ชุดบางทีโอ้ไม่รู้เป็นพระนะชักผ้าอยู่ทำไมใส่ชุด พี พี อี นะแล้วก็เลยต้องทำนะเพราะว่าจะทิ้งญาติโยมก็ยังไงอยู่เพราะว่าทั่วทั่วไปโยมก็ เรียกว่าทำบุญอยู่แล้วพระก็ต้องพึ่งโยมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรา ทิ้งห่างในตอนนี้ยามที่ยากยามที่ลำบากของญาติโยมเป็นหน้าที่ของพระโดยตรงนะ ความ ทุกข์ของทุกท่านก็คืองานของพระสงฆ์ฉะนั้นพระสงฆ์อยู่เคียงข้างญาติโยมอยู่เสมอแต่ว่าบางทีบางครั้งไปมีความเห็นผิดเป็นทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นเองแต่มองว่าพระสงฆ์เป็นตัวถ่วงที่จริงก็ถ่วงจริงๆนะถ่วงไม่ให้ประเทศชาติถ่วงไม่ให้สังคมมันล่มสลายไปมากกว่านี้ <laughs> เจริญพรนี่ก็คือความหมายของคำว่าถ่วงจะจะยอมรับก็ยอมรับได้เจริญพร
อ๋อสาธุค่ะคือคนเราก็มีความคิดกันไปต่างๆนานาบางคนอาจจะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะค่ะเขาก็เลยอาจจะดูจากข่าวใช่ไหมคะดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเป็นเช่นนี้ แต่จริงๆแล้ว ยอมรับว่าเป็นตัวถ่วงเหมือนกันแต่ถ่วงไม่ให้ความดีเอ้ยไม่ให้ความไม่ดีมันปรากฏ
ใช่ไม่ให้มันล่มสลายไปมากกว่านี้ <laughs> เพราะว่าถ้าไม่มีพระสงฆ์ที่เป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณหรือผู้ชี้ทางถูก ชี้ทางออกบอกทางถูกอะไรต่างๆแล้วก็จะทำให้สังคมล่มจมเพราะว่ามันก็จะไร้ศีลธรรมไร้ความ งดงามของธรรมชาติเพราะว่าบางทีพระสงฆ์ก็เข้าไปอยู่กับธรรมชาติปกป้องคุ้มครองให้ธรรมชาตินั้นสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ คุ้มครองจิตใจญาติโยมดูแลจิตใจญาติโยมเป็น ทางจิตวิญญาณนะเรื่องที่ของพระสงฆ์โดยตรงอยู่แล้วเจริญพร
ค่ะ ก็ไม่ทราบว่าท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับบทบาทของพระสงฆ์หรือเปล่าแต่ว่าดิฉันเองอยากจะถามในทางกลับกันเลยว่าเราในฐานะที่เป็นโยมผู้ศรัทธาหรืออาจจะศรัทธาน้อยมากก็แล้วแต่เนี่ยควรจะเกี่ยวข้องกับพระสงฆ์อย่างไรคะ
ต้องมองพระสงฆ์เป็นจุดที่ไว้ใจแต่ว่าพระสงฆ์เองก็ต้องยอมรับว่ามาจากหลายพ่อหลายแม่หลายเผ่าหลายตระกูลพระสงฆ์ถ้าจะเปรียบไปเหมือนพระพุทธเจ้าเปรียบก็เหมือนดอกไม้ทำไมดอกไม้บูชาพระสงฆ์เพราะเตือนใจพระสงฆ์ไม่ใช่หมายถึงแสดงความรักวันวาเลนไทน์อันนี้ไม่ใช่ความหมายเท่านั้นพระสงฆ์เปรียบเสมือนดอกไม้หมายถึงว่ามาหลายสีหลายตระกูลหลายเผ่าหลายกลิ่นหลายหลากมากอย่างก็คือผ่านการอบรมมีพ่อแม่ต่างกันมีตระกูลต่างกันการศึกษาต่างกันเหมือนไม้ที่เอามารวมกันจากป่าสีขาวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรก็ตามถ้ามาวางรวมกันเป๊ะอย่างเดียวก็แสดงว่าไม่สวยไม่งามก็ไม่มีคุณค่าไม่มีราคา ทำอย่างไรก็มีนายช่างมาราการจัดมาร้อยเป็นพวงมาลัยโอ้มีราคามีคุณค่าขายได้คนชื่นชมว่องเป็นระเบียบ แล้วก็มาจัดใส่พานใส่แจกันโอ้มันก็งดงามเป็นที่น่าชื่นชมน่าชื่นตาชื่นใจเตือนพระสงฆ์ว่าต้องมีพระวินัย ดังนั้นพระสงฆ์เราจะมองเพียงแต่พระภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งว่าเป็น บุคคลที่ทำลายศาสนาก็ไม่ไม่ได้เพราะว่าเหมือนศาสนาเหมือนกับสระน้ำเนี่ยกำลังนั่งอยู่ริมสระน้ำสระน้ำที่เย็นจืดสนิทสบายแต่ว่าคนของรัฐคนของชาวบ้านเข้ามาใช้บริการแต่ว่าไม่ลงอาบน้ำเลยไม่ชำระกายใจอะไรเลยเดินผ่านไปเฉยๆดีไม่ดีแถมมาขี้ใส่มาสร้างปัญหาใหญ่ๆไว้ก็เยอะแยะอันนี้เราก็ต้องมองดูว่า พระศาสนา เป็นเรื่องของสระที่คนมาอาบมาดื่มได้โดยทั่วไปเป็นสาธารณะใครได้มาชำระก็ เบิกบานใจ เรียกว่าเหมือนได้อาบน้ำเหมือนกับได้ชำระจิตใจเหมือนได้ชำระกายก็เหมือนกันดังนั้นพระสงฆ์เรามองว่าช่วงหลังท่านก็คล้ายๆเขาเข้ามาแล้วท่านสละยังไม่ได้ละยังไม่ได้แล้วก็ยังใช้พฤติกรรมเดิมๆเพราะบวชน้อยวันไอ้ส่วนใหญ่ที่เห็นจากข่าวนะไม่ได้บอกเลยว่าบวชกี่พรรษา เพิ่งบวชเข้ามาเพิ่งละฆราวาสแล้วจะให้ละได้เลยก็คงเป็นไปไม่ได้ต้องใช้เวลาอบรมบ่มเพาะดังนั้นพอเจอโควิดอย่างนี้ก็จะทำให้เราทราบเหมือนกันว่าพระท่านมีสมรรถภาพท่านมีความสามารถหรือท่านเอาใจใส่ในสังคมมากมายเท่าไหร่ก็เป็นตัววัดได้เหมือนกันเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะดิฉันก็ได้ติดตามมาตั้งแต่ตอนที่โควิดระบาดปีก่อนนู้นแล้วนะคะ เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยออกมามีบทบาทในการช่วยคนเรื่องอาหารการกินด้วยอันนี้ทุกวันนี้ก็เข้าใจว่ายังคงทำกันอยู่ ทั่วประเทศไทย
ทำเจริญพร ที่มหาลัยเองจะเปิดเป็น มหาจุฬานี่ก็จะเปิดเป็นโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ทั่วทุกที่ที่เป็นแคมปัสก็เหมือนกันจะช่วยเหลือญาติโยมที่มันไม่พอเตียงไม่พอเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก อาตมาฟังแล้วยังน้ำตาไหลเลยสงสารก็มากว่าเอ๊ะทำไมไม่พอล่ะทำไมไม่จัดการให้พอแต่นี้ก็เลยมหาจุฬาเองโดยการนำของพระท่านอธิการบดีแล้วคณะกรรมการก็มีมติว่าต่อไปมหาจุฬาทุกที่ต้องเอามาทำเป็นโรงพยาบาลสนามให้คนมาพักแล้วก็มีหมอมีพยาบาลต่อไปอาตมายังคิดว่าเออแต่ถ้าเป็นอาสาสมัครก็จะเข้าไปช่วยเหมือนกัน เป็นหมอนี่แหละเคยเรียนอสวมาแล้วอบรมมาตั้งนานเป็นอสวระดับจังหวัดอาสาธารณสุขนี่แหละจนได้รางวัลระดับโลกเลยทีเดียวตอนนั้นทำที่นครราชสีมา แล้วก็ให้พระเป็นหมอหมอรักษาพยาบาล First Aid พยาบาลเบื้องต้นเนี่ยทีนี้ก็มจรเองก็จะทำแต่นั้นพระก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่ามันติดยังไงเรามีวิธีป้องกันเรามีอุปกรณ์ป้องกันเราก็ไม่กลัวมันอีกต่อไปเจริญพร
สาธุค่ะแม้วันนี้ก็ได้ทราบถึงบทบาทของพระสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่โควิดระบาดว่ามีกว้างขวางจริงๆแล้วก็ได้ทราบว่าจะมีโรงพยาบาลสนามเกิดขึ้นในมจรแล้วก็วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนี้ในทุกๆแห่งด้วยก็สาธุนะคะท่านคะ เสียดายที่ว่าเวลาก็จำกัดเช่นเคยยังไงก็คงมีโอกาสมานมัสการเรียนสัมภาษณ์ท่านอีกนะคะกราบขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
กับสิ่ง
ท่านผู้ชมที่เคารพคะเราก็ได้ทราบนะคะว่า
ที่เจอ
พระสงฆ์นั้นถ้าหากยังแคลงแคลงยังสงสัยว่าเอ๊ะบทบาทท่านมีอะไรท่านมีประโยชน์กับสังคมอย่างไรวันนี้เราก็ได้ฟังจาก
อยากบอกว่ามี มีทางให้เธอ
พระมหาวิเชียร อภิชาโนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะตอนยุคโควิดเนี่ยตัวแทนของพระรัตนตรัยคือพระสงฆ์เนี่ยท่านก็ยังได้ทำบทบาทอย่างที่เราเห็นซึ่งเป็นประโยชน์กับสังคมโดยตรงดังนั้นการที่เราจะเกื้อกูล พระสงฆ์ก็เท่ากับว่าเราได้เกื้อกูลสังคมด้วยเช่นเดียวกัน ชีวิตนี้มีความหวังเสมอนะคะเราติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังกันได้ใหม่ในตอนต่อไปค่ะ
มีทางออกและมีฉัน
สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ